วันนี้ครับมาเล่นเกม จี ที เอ Online เช่นเคย เล่นภารกิจ Repo Burn Rate ของ Simeon หัวเหม่ง เจ้าเก่าหัวเหม่งคนเดิม ช่วงคูณสามครับ โกย เลเวล มาถึงก็มันบอกให้หารถดับเพลิงเลยฮะ เดี๋ยวรอวิธีหาก่อน นี่ฮะ ก็วิธีหาง่ายๆฮะ กดโทรศัพท์ขึ้นมา เข้าเข้าไปที่รายชื่อ แล้วก็เนี่ย Emergency Service โทรเรียกเอาเลย
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
ฮัลโหลหวัดดี มันก็ขึ้นมาสามช้อยนะ ก็เลือกอันแรกครับ ฝ่ายเดฟ
Thank you. The fire department are en route to your location.
ตำแหน่ง จะบอกตำแหน่งนะ รอสักครู่ ไอเราก็ดีใจนึกว่าจะส่งรถมาให้ เปล่าครับ บอกทำเล อ่า ขึ้นมาละสองจุด แต่เราจะเอาไอ้ที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ตรงนี้เนาะ ตรงนู้นช่างหัวมัน ใกล้ที่สุด ไปโดรถดับเพลิง เพื่อไปดับเพลิงเอง อะไรวะเนี่ย แล้วทำไมมันไม่ ไม่ส่งไปดับตั้งแต่แรกวะ เพื่อ อ้าว โอ้โห จอดอยู่นี่เลย สบาย ไอ้คันข้างในก็ไม่ต้องไปสนละ ถ่ายแล้วครับ อืม กุญแจผีก่อน เรียบร้อย มือโปรอะ เรื่องการขโมยรถ เอ๊ะ ลืมอะไร เปิดไซเรนครับผมเฮ้ย ใจเย็นเจ๊ พอเปิดไซเรนปุ๊บ พวกบอทมันจะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นนะ มันจะขับรถหลบเราเห็นว่า หลบ หลบทันทีเลย แหม่ สมจริงเหลือเกิน ดูว่านะ จะขับหนีแล้ว ขับออกอะ เบี่ยงออกเลย เออ ดีเหมือนกัน เกมจะสิบปีแล้ว นะอืม Rockstar คุณมันเทพจริงๆ เกมอมตะ ก็ขับไปที่จุดเกิดเหตุ เพื่อไปดับเพลิง เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เสาแค่นี้ทำไมมันไม่หักวะ เอาเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ ก็ขับไป ไปดับเพลิงครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรได้ไงวะเนี่ย แดงเถือกเลย เดี๋ยวดูผมเล่นนะ ผมจะเล่นยังไง ชนแม่มเลย <laughs> แล้วก็ดับไปด้วย เออ ก็พยายามดับ ดับไฟให้ทันก่อนเวลาหมดนะ เวลาจะอยู่ด้าน ล่างขวามือเนี่ย ก็ดับเพลิงไปด้วย แล้วก็ระวังตัวด้วย มันจะ ยิงใส่เรา ถ้าเราตายก็ มันจะเฟล ไอ้ตรงนี้ ฉีดน้ำใส่แม่มเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปาใส่เลยเหรอ โคตรหยาม ล้อไฟ ตายหมดละ เรียบร้อยครับ ก็มาดับตรงนี้นะ อุ้ย โอ้โห ล้อแตก รถดับเพลิงล้อแตก อ่า โอเคครับ แม่งเลย เผาล้อเลย อุ้ยอุ้ยดิฟดิฟ ดับเพลิงดิฟ เขามีเขามีแต่โตเกียวดิฟ อันนี้ดับเพลิงดิฟ เฮ้อ ฉีดมันเลยอะ ไอ้พวกว่า มาเผารถเขา นิสัยเสียชิบหายเลยพวกหานี่ อาบน้ำหน่อยมึง สงกรานต์ล่วงหน้า อืม เรียบร้อยครับ ตายบนน้ำ <laughs> จังหวะนี้ก็ ดับเพลิงครับ เรียบร้อยครับ เหลืออีกนู่นนะ เป็นแถวเลย กับสภาพรถ <laughs> อย่างนี้ เอาไอ้นี่ก่อน เอามึงอยากอาบน้ำ อืม ก็จะมีคันที่อยู่ในนี้ด้วยคันหนึ่ง อ่า โอเค อ่า โอเคครับ กว่าจะโอเค ก็พยายามรักษาชีวิตตัวเองด้วย มันยิงใส่เราด้วยนะครับ อย่าตายเด็ดขาด ไอหานี่เปล่าเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน โอ้แลมโบ เสียดายเกิน เอาตอนนี้ครับ รถดับเพลิงไม่ต้องใช้แล้ว มาใช้ปืนตอนนี้ จะใช้ปืนอะไรก็ได้ ผมเอาเป็น sniper แล้วกัน ยิงเลยเอาแม่งหลบมาเลย จะเท่แล้วเออ ไปไหนเอาแม่งหลบอีกแล้ว ไอ้เหม่งนี่หลบเก่งเหลือเกิน อืมเอา โดนใครพวกเนี่ยโอ้ยโอ้ยจูเก่งนี่ ไม่ตายอ่ะสองดอกถึงตาย อะไรแอบอะไรแอบอะไร ตายยังไม่ตายเหรอสองนัดนะ อันนี้พวกใครอันนี้พวกเรานี่หว่า อืม อยู่ในนี้ มันจุกอยู่ ไว้ก่อนแล้วกัน อืมใจร้อนไว้เอาเอา โอ้ใส่สุน ยังโดนนะ อืมสองนัดตามนัด ตัวนี้อยู่ในซอก ก็ cover ครับปึ๊บมึงจะไปไหนไม่ต้องไป หมูหมูอะ เหลืออีกประมาณสามตัวนะ ก็ ยิงเลย นี่ อืมสองนัดเหมือนเดิม ไอ้นี่มึงเหลือตัวเดียวแล้วเหงาเหรอ เหงาไหมตามเพื่อนไป โอ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งครับโทษที อยู่นู่นเลย เอาไปหนึ่งนัด หนึ่งนัดไม่พอสองนัดสินะ เสร็จพิธีครับรอรับเงิน อุ้ยสี่หมื่นแปดครับอันนี้อืม ก็ได้เป็น อันดับสองนะที่ได้เงินเยอะ ที่สุด อันดับหนึ่งนี่จะเป็น ภารกิจ Bigfoot Sasquatch อันนี้เป็นอันดับสองนะ ได้ สี่หมื่นแปด ส่วนอันอื่นนี่ ประมาณ สี่หมื่นหนึ่ง ต่างกันโหก็หลายพันละ ก็ ใคร อยากปั๊มเวล ก็ตอนนี้ครับ นาทีทองอะคูณสาม Repo มาจัดกันได้